สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ ท่านผู้ฟังเคยถูกทรยศหักหลังบ้างไหมฮะ หรือมีความเชื่อใจไว้วางใจใครสักคนหนึ่ง แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นว่าความเชื่อใจนั้นมันหายไปเลยด้วยคำพูดโกหกของอีกคนหนึ่งเพียงครั้งเดียว ปัจจุบันคำว่า trust เนี่ยหรือแปลว่าความเชื่อใจ ความเชื่อมั่น ความน่าเชื่อถือ หรือจะแปลว่าความไว้วางใจก็ได้เนี่ยนะฮะคำนี้เป็นคำที่มีความสำคัญมากๆในการใช้ชีวิตร่วมกันในการทำงานร่วมกันมาในทุกยุคทุกสมัย ยิ่งในสมัยเนี่ยนะครับที่เป็นโลกแห่งเทคโนโลยีเนี่ย trust ยิ่งทวีความสำคัญมากขึ้น ในการที่จะทำงานร่วมกัน หรือแม้กระทั่งการทำการค้าธุรกิจร่วมกันเนี่ยสังเกตว่าเราเองเราก็ต้อง trust อีกฝ่ายหนึ่งลองนึกภาพในอดีตก็ได้นะครับ ตั้งแต่ที่เริ่มมีอินเทอร์เน็ต แล้วก็เริ่มมีการซื้อขายกันผ่านออนไลน์เนี่ยแรกๆเราจะไม่ค่อยกล้านะครับ เพราะเราไม่ค่อยเชื่อคือเราคุ้นเคยกับการที่เราไปตามร้านตามห้าง แล้วเราก็ซื้อสินค้าโดยการที่ได้สินค้าพร้อมกับจ่ายเงินแลกกันตอนนั้น แต่พอเราเข้าสู่ยุคออนไลน์เนี่ยกลายเป็นว่าเราต้องโอนเงินจ่ายไปก่อนเป็นส่วนใหญ่นะฮะแม้ว่าอาจจะมีบางแห่งที่ยอมที่จะเก็บเงินสดตอนที่ไรเดอร์มาส่งก็อาจจะมีแต่มันไม่ได้เยอะนัก เรามักจะต้องโอนหรือตัดบัตรเครดิตกันไปก่อน หลังจากนั้นก็ต้อง trust อีกฝ่ายหนึ่งว่าเขาน่าจะมาส่งสินค้า ซึ่งอันนี้แหละฮะเห็นไหมฮะมันคือการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าคนไหนที่สามารถที่จะรักษา trust ตรงนี้ไว้ได้กับลูกค้าเนี่ยเขาก็จะสามารถทำธุรกิจต่อเนื่องได้อย่างยาวนาน ผิดกับหลายๆคนที่ทำลายความน่าเชื่อถือของตัวเองลงด้วยการเพียงแค่ผิดคำมั่นสัญญา โกหกลูกค้า หลอกลวงลูกค้า เคสพวกนี้อยู่ได้ไม่นานนะฮะ แม้ว่าเขาอาจจะมองว่าตีหัวเข้าบ้านเลยได้ทีเดียวร่ำรวยและได้ตังค์แต่ระยะยาวเขาไม่มีทางที่จะยืนหยัดได้ในสังคมแบบนี้นะครับ ดังนั้นในโลกแห่งการทำงานเนี่ยถ้าท่านเป็นผู้นำเป็นผู้จัดการเป็นหัวหน้าทีม หรือแม้กระทั่งเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นพนักงาน ทุกระดับขององค์กรเนี่ยมันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีบรรยากาศแห่งความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน ไม่งั้นเราคงจะทำงานด้วยกันลำบาก ผู้นำเองก็คงต้องรักษาสัญญา มีคำพูดคำไหนออกมาก็ต้องรักษาคำพูดอันนั้นเอาไว้ เวลาพูดอะไรสัญญาอะไรกับพนักงานก็ต้องทำตามที่ตัวเองพูดเอาไว้เช่นกัน เพื่ออะไรครับ เพื่อทำให้พนักงานรู้สึกไว้ใจเชื่อใจ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือไอ้รักษาสัญญานี่แหละ มันคือ leadership อันหนึ่งที่ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า integrity นะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าคำว่า trust เนี่ยมีความสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นการทำงานการใช้ชีวิตร่วมกัน แล้วการสร้างมันสร้างยังไง นะหลายตำราเยอะแยะไปหมดนะครับที่เกี่ยวข้องกับ leadership เนี่ยมีวิธีการสร้าง trust สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกันอย่างมากมาย แต่ถ้าเรามองกันอย่างง่ายๆเนี่ยนะฮะก็คือเริ่มต้นจากการรักษาคำพูด การรักษาสัญญาที่ให้ไว้ต่อกัน พูดแล้วทำได้ในสิ่งที่พูด พูดคำไหนคำนั้น ยิ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างรักษาคำพูดซึ่งกันและกันด้วยแล้วเนี่ยนะครับ ความแข็งแกร่งของ trust เนี่ยมันจะทวีความแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็สามารถที่จะสะสมความไว้วางใจให้มันมากขึ้นมากขึ้น เหมือนกับเราสะสมเงินในบัญชีธนาคารเนี่ยนะฮะ คำว่า trust มันไม่ได้สร้างได้ในวันเดียวนะครับ มันต้องสะสม สะสมวันแรกเรารักษาสัญญาวันที่2เรามี commitment ร่วมกัน เราก็รักษาสัญญาร่วมกัน วันที่ 3 มันก็ไล่ไปเรื่อยๆแบบเนี้ย trust ต้องอาศัยเวลาในการสร้างเวลาในการสะสมกว่าต่างฝ่ายต่างจะเชื่อมั่นซึ่งกันและกัน แต่ในทางตรงกันข้ามนะครับ การทำลาย trust เนี่ยทำได้ง่ายมาก ง่ายกว่าการสร้างหลายเท่าทีเดียวนะครับ แค่เพียงการผิดสัญญาเพียงครั้งเดียวเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างรอยร้าวให้เกิดขึ้นกับความไว้วางใจซึ่งกันและกันที่เรากำลังสร้างกันอยู่นี่แหละ คำสัญญาที่ให้แต่ไม่สามารถทำได้ ข้อตกลงที่ทำเอาไว้แต่ไม่สามารถที่จะทำตามข้อตกลงนั้นได้ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่รับปากเอาไว้แต่ไม่สามารถทำได้ตามที่รับปาก ถ้ามันเริ่มผิดคำสัญญาหนึ่งครั้ง มันจะมีตามมาเรื่อยๆ อันนี้มันก็แปลกนะครับ คนใดคนหนึ่งถ้าลองดูสิฮะ ถ้าเราเริ่มทำผิดสัญญาเนี่ย บางครั้งมันจะเกิดอาการเรียนรู้ว่ามันก็ผิดสัญญาได้นี่หว่า เราก็ทำต่อเรื่อยๆ ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละ มันจะไปทำลาย trust ที่เรามีต่อกับอีกฝ่ายหนึ่งลงได้ในทันทีนะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกท่านต้องระวังให้ดี ส่วนใหญ่คนที่มักจะผิดคำพูดผิดสัญญาเนี่ยนะครับ ก็มักจะยึดถือเอาผลประโยชน์ในระยะสั้นๆเอาไว้ บางครั้งความโลภเข้าครอบงำจิตใจเลยต้องทำลายสัญญาที่เคยให้ไว้ต่อกันลงเพื่อแค่เพียงผลประโยชน์ สั้นๆเท่านั้นเนี่ยนะครับ แต่ถ้าใครมองในระยะยาวนะใครอยากจะอยู่กันยาวๆทำธุรกิจกันยาวๆเนี่ยการรักษาความเชื่อมั่น รักษาความไว้วางใจซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ผมเห็นหลายผู้บริหารหลายคนนะครับที่เขาทำธุรกิจร่วมกันมานานมากนะฮะตั้งแต่ยังหนุ่มๆจนกระทั่งจนอายุเกินเกษียณกันไปแล้วเนี่ยก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ก็เคยคุยกับหลายท่านท่านก็เล่าให้ฟังว่าเฮ้ยมันมีอยู่แล้วล่ะ มีสิ่งล่อใจมาทำให้เราต้องผิดสัญญามาล่อใจทำให้เราคิดว่าถ้าเราได้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวมาขอโทษเพื่อนทีหลังเนี่ยมันมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอยู่เป็นระยะ แต่ประเด็นคือเราทำงานร่วมกันแล้วเราก็ต้องเชื่อมั่นต้องสร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ดังนั้น ไอ้พวกประเด็นผลประโยชน์ระยะสั้นเนี่ยเราจะไม่ทำเด็ดขาด ซึ่งตรงนี้แหละครับที่มันสะสมความไว้วางใจซึ่งกันและกันจนกระทั่งวันหนึ่งมันแข็งแกร่งมากที่จะทำลายไม่ลงเลยฮะ นี่คือสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ของคำว่า trust ดังนั้นการรักษาคำพูดรักษาสัญญาสำคัญอีกประเด็นหนึ่งที่จะทำให้เป็นลักษณะของการทำลาย trust เลยนะครับก็คือคำโกหกนี่แหละ ใครที่ติดปากชอบพูดโกหกเนี่ยระวังให้ดีนะครับถ้าอีกฝ่ายหนึ่งรับทราบความจริงขึ้นมาเมื่อไหร่เมื่อนั้น trust และความไว้วางใจมันจะล่มไปเลยหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีแต่การจับผิดซึ่งกันและกันมีแต่การจี้มีแต่การตามมีแต่การไว้ไม่มีความไว้วางใจซึ่งกันและกันอีกต่อไป ดังนั้นถ้าท่านต้องการที่จะเป็นผู้นำที่ดีเป็นผู้บริหารที่มีแต่ความเชื่อถือสร้างความไว้วางใจให้กับทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นลูกน้องตัวเองหรือแม้กระทั่งลูกค้าที่ทำธุรกิจร่วมกันกับเราจงรักษาสัญญาและอย่าโกหกลูกค้าเด็ดขาด นะทำไม่ได้ก็บอกทำไม่ได้ทำได้ก็บอกทำได้ทำได้แค่ไหนแค่นั้นแล้วเรามาหาวิธีการแก้ไขปัญหาคือถ้าโกหกครั้งที่1เดี๋ยวมันก็มีครั้งที่2เพราะว่ามันจะลามกันไปเรื่อยๆนะฮะโกหกคนนี้ว่าโอเคไม่มีปัญหาแล้วเราก็ต้องไปโกหกอีกคนนึงเพื่อจะไปจี้อะไรบางอย่างเพื่อทำให้ ผลลัพธ์มันเกิดขึ้นให้ได้นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นความไว้วางใจความไว้เนื้อเชื่อใจที่คนอื่นมีให้ท่านมันจะหายไปเลย นะนี่คือประเด็นสำคัญนะครับถ้าท่านต้องการจะเป็นผู้นำเป็นนักธุรกิจที่ดีเป็นหัวหน้าที่มีแต่บารมีลูกน้องรักใคร่มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันเนี่ยนะฮะ trust อย่าลืมนะครับคำนี้เป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์มากถ้าท่านทำได้ เราจะมีทีมงานที่แข็งแกร่งและเราจะมีความแข็งแกร่งของ trust และความไว้เนื้อเชื่อใจกันระหว่างทุกๆฝ่ายที่ทำงานกับเราก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ